วันนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight นะครับ อยู่กันใน map ร้านเหล้าของเพื่อนที่ตายไปแล้วไง กฎของเกมมีอยู่ว่าเราต้องปั่นไฟครบ5เครื่องนะครับ แล้วจะมีฆาตกรมาคอยวิ่งตามเราไม่ให้เราปั่นไฟได้สำเร็จนะ โอเค เราเริ่มหาเครื่องปั่นไฟกัน เครื่องปั่นไฟครับผมอยู่ไหนครับ หาเครื่องปั่นไฟกันครับผม เจอเครื่องแล้ว ปั่นด้วยคนครับผม
ครับ มามามา
มาหมายถึงมันมาแล้ว
มาละมาละมาละ
The Unknown
วงแตกเลย กระทืบ
เอาพับเล่นแล้ว เล่นแล้ว
กระทืบเครื่อง
อืม
เอาเร็ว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 
เอาเรื่อง
ซอยซอยครับซอย เฮือ
พยายามที่จะไปปั่นเครื่องเดิม
เอ๊ะมันเห็นอะไรแปลก
ร่างปลอมอยู่หลังบ้าน เอาเหี้ยมาแล้ว
เวลา
เฮ้ยแปลก
แปลกๆเลย
ๆเฮ้ย
เชี่ย
ๆเชี่ย จะเอ๋ตัวเองเลยมึงเอ้ย
อืม ปุ๊บ ไม่
นึกว่าจะส่งไฟได้อะเนี่ย เกือบแล้ว
ว่าไปไหนแล้วไม่รู้
เต็มตัวเลย
มันฝังเครื่องมันฝังเสียงหัวใจไว้เครื่องเนี่ย
อยู่กับผมอยู่กับผม
โอเคครับ
หลอกโดดอะดิ หลอกโดดอะดิ หลอกว่าจะโดดนะครับ
ลุมเลย ไม่ได้วะ
กลับไปแล้ว
เอามันตีใครอ่ะ
ตีผมเนี่ยแหละ
มันเล็กได้
อะไรน้องจะว้ามาซัดพี่
มันเล็กได้
โอเคครับอย่าลากให้
ตู้ ตู้ข้างประตูเลย
ลากยังไงอ่ะผมอยู่บ้านแถว
เอาเสียหายแล้ว
เอาเรื่อง
ทำเครื่องนั้นได้ไหมอ่ะที่คุณหมอโดนแขวนอ่ะ
อ๋อได้ครับ หิวไหมคุณหมอ
หิวหิวครับ
หายแล้ว
ว้าวว้าวไม่หิวกัน
มาแล้ว
เดี๋ยวผมไปตามเครื่องก่อน
เอาลากปลอมนะ ลากปลอมอยู่ข้างหลัง ออกละ
ขจัดก่อน ขจัดสิ่งปฏิกูล
ขาวขาววะเนี่ย
มีเสาขาวมีเสาขาว
อ่า ไปบ้านเล็กไปบ้านเล็ก
โอเค
เหมือนมีสวิตช์คนตายด้วยนะ
มี
คุณหมอเข้าตู้เลยบ้านเล็ก
โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึง
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลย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 
มาไล่หว่าไล่หว่าเอ้ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวผมลากไปให้เดี๋ยวผมลากไปให้
โอเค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  พร้อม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  โดนดิ
สวยครับ อันไปก่อน
มันวาร์ปไปแล้ว
ผมไม่อยากจะพูดคำนี้เลยแต่ผมใช้มาบ้านเล็กไปแล้ว
โอเค
โอเค
ไปช่วยคุณฮารุ
เวลาวนเวียน
ขอบคุณครับ
วนเวียนครับ ตาแกบอดมองไม่เห็น ไม่ไล่ผมแล้วไม่ไล่ผมแล้ว
มาแล้ว
มาซ้ำมาดิ ใช่ปะ
ข้างหลังข้างหลัง
มา
บล็อกให้
ไปเลยคุณหมอผมเล่นให้
ซ้
สามพาง
สามพัง
สามพางเหรอไอ้น้อง
ำแย่แล้ว
แย่ละแย่ละ
ตอนตู้กำลังรี
วาบวาบวาบไปแล้ววาบไปแล้ว
โอเคโอเคชั้นบนชั้นบนชั้นบน ข้างหน้า
อยู่ไหนครับ
ผมแทงหลังให้ เฮ้ยไม่อุ้มเหรอ อุ้มกูก่อนอุ้มกูก่อนอุ้มกูก่อนจะหมดแล้วจะหมดแล้วโอ้โหหมดพอดี
อะไรอ่ะ เจอโอ้โห
ไม่เป็นไรครับผมมีแลกเฟด
สวย
คุณหมอมาแล้ว
ต้องให้คุณโอมาช่วยถ้ามีแลฟเฟตอ่ะ
ได้ครับ
มันเห็นนะใครเข้าตู้ข้างบน
ครับผมครับผม ลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวให้คุณโอมาเทรดเฟด
เห็นเลยเห็นเลยมันไปกระทืบเครื่องโดนระเบิดอยู่
อืมตันตันตันก่อน
ตาแกบอดมองไม่เห็น
มองบ่เห็นมองบ่เห็นละทีนี้
ผมเอาตัวปลอมออกละ
ผมบ้านฟ้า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 ของผมบ้าน
ใช้ไม้ไปแล้ว
ใคร
ฟ้าของผม
บ้านฟ้าใช้ไม้ไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ใครอยู่แถวไอ้ตรงนี้ไหม
ฉีกกูฉีกกูฉีก
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
อยู่
หิวให้หน่อย
เอ้ยเหมือนเปลี่ยนโจทย์
เอ้า มันมามันมา
ไม่ไปแล้วบ้านใหญ่อะไม่ไปละไม่ไปละ
มันอยู่บ้านใหญ่เลยอยู่บ้านใหญ่
อืมได้ยินเสียงไม่ไปละ <chuckles>
มีล็อกเครื่องนะครับ
ออกมาแล้วออกมาแล้วมีคนวิ่งออกมาแล้ว
กระบองเพชรครับกระบองเพชร
ปั่นให้ครับผม
ฮิวได้ไหมครับ
ได้ครับ เอาเรื่องเลยได้ใครครับ
เฮ้ยโดนได้ผมร่างปลอมสองตัวอยู่เนี่ยฮะ
<laughs>
อืม
อยู่กันก่อน
ก่อนเลย
เสาขาวเสาขาวเสาขาว
ของคุณหมอน่าจะขาวไปแล้ว
ไม่รู้อ่ะ น่าจะขาวได้อีกอ่ะ
อ๋อ โอเค
เขาอยู่เขาอยู่
เอาเรื่อง
ไปแล้วไปแล้วรับอาหาร
รู้เรื่องเลยรู้เรื่อง
น่าจะมานะฮารุ
ไม่ไล่ไหว
อยู่เขา
โอเคครับผมปั่นต่อให้ครับฮารุกำลังไปช่วยครับผม
เฮ้ย ลากมาแถวนี้
อ้าวแล้วมาหาคุณแขวนครับ <laughs> ทีนี้
ลากกลับแล้ว
ทำลายร่างปลอมก่อน
ยังอยู่ยังอยู่
อยู่ใน อยู่ในเมียสอยู่ในห้องแถวอีกอันหนึ่ง อีกตัวหนึ่งร่างปลอมมันอ่ะ
พี่โมปั่นลานประหารต่อได้นะครับ
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ ปั่นระเบิดเลยเสียสมาธิ
<laughs>
<laughs> ล้มแล้ว
อันนี้น่าจะขาว
ใช่
อย่าเพิ่งข่าวนะขอปั่นเครื่องนี้เสร็จก่อน
คุณฮารุ
เขาแน่นอน ไป
มันใหญ่
มันใหญ่
ผมช่วยห
ผม
วับ
วาให้
ล่อมาให้ผมล่อมาผมล่อมา
ช่วยเลยนะหวา
ช่วยเลยช่วยเลยมันวับแล้ว
ปั่นก่อนไหมหวาหรือว่าไง
ว้ามาหาผม
คนฮารุบ้านใหญ่
อยู่งั้นนะ
ไม่
บ้านใหญ่เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยตรงนี้แหละตรงนี้แหละขวามือนี่แหละ
เลย
ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
โดนไหม
ไงเรา
ไงแล้วไงแล้ว
ไงเรา
อารุมาหิวไหม
ไหนเล้าทำไมไล่กูเล้า
<laughs>
มันถมถุยอยู่
ถมถุยถมถุย
ปั่นบ้านใหญ่
สาย support ที่ดีต้องเฝ้ารอคนเจ็บ
โอ้โหตายยากไม่ได้ไม่ติด
โอ้หันหลังด้วย ไม่เป็นไรได้อีกเฟส
สวยเลย
อุ้ย
อาจารย์ติ่งปฏิกูล
ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่
โอเคโอเค
เราไปช่วยครับ
โอเคครับดึงเลยครับผม
แต้มช่วยเต็มละ
เปิดตู้อ่ะเปิดตู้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 มันไม่ได้อยู่
แต้มช่วย <laughs> แต้มช่วยเต็มแล้วครับ
มันเล็กมันเล็กได้มันเล็กได้มันเล็กได้
มาครับมาครับ
มันเล็กได้มันเล็กได้อยู่ตู้แล้ว
มันเล็กได้เพราะทำไมมันไล่กูอีกแล้วเนี่ย
เข้ามาเล็กเข้ามาเข้ามา ดักดักอีกทางอยู่หน้าต่างอยู่หน้าต่างอยู่หน้าต่างระวังระวัง
ผมสเต็ปห้องวีผมสเต็ปห้องวี
มันอยู่ที่ต่างมันข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว นี่ไงเรา
เฮ้ยทำแล้วก็คุณโจ
ตัดตู้ไปก่อน
จะตามตู้ไปก่อน
ผมไปปัดไฟดีกว่า
เอ้ยพอแล้วเพื่อนพอแล้วพอแล้วพอแล้วเพื่อน
<laughs>
พอแล้วเพื่อน พอแล้วเพื่อน
เอาเรื่องปัดไฟให้ครับ
ปั่นใหญ่เหมือนเดิมกำลังปั่น เอื้อเอา จึ๊ก
โอ้โหมันกระตุกอะไรเนี่ยเกม
เวลา
เรียบร้อย <laughs> สวยแล้ว
เวลา
ได้เลยไปหวันก่อนคนแรก เกมมันก็กระตุกกันบ้าง
ลานประหารได้ครับ ปั่นชิว
ผมรีไอ้นี่อยู่ มันอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ อยู่ข้างบน
โอเค เฮ้ยวาร์ปมา
เนียนครับ
เอาฟันอะไรอ่ะ
เวลา
มันยังจะโดนอีกนะ
อย่าย้อยอย่าย้อย
อยู่กับผมอยู่กับผม โห
มันยิงยัดเลยว่ะ
อืม มันหักคอมาเลย ปั่นเลยปั่นเลยตายละ
ว้าไปแล้วนะ
น่าจะไปหาหวาหวานลากไปไกลๆนะ ปั่นเครื่องรับอาหารอยู่
เนี่ย
เวลา
โอเค
ปล่อยมือล็อกเครื่อง
ใช่ใช่
ใช่ไปอยู่คนตาย กลับมาหาคุณโอแล้ว
อะไรครับงงงถุยเริ่มถุย แผ่นเดียวครับเล่นได้ทั้งวัน
เอาเรื่อง ติ๊กสวยคุณโอติ๊กสวย
ไม่ไล่เลย จุกเต็มแล้วครับ
<laughs>
ไม่โดนอ่ะดิ โอ้โหเวลา หว่าเราลงท่อเลยหวะ
จริงจ้ะ
อะไรครับ
เออ
รอลงท่อเลย
มันน่าจะรู้ตำแหน่งแล้ว
รู้แล้วเหรอนั้นไม่
รู้แล้วระเบิดละ
เพราะขึ้นสวิตช์คนตายด้วย
ปล่อยให้จะได้ไปวิ่งหาท่อ สวยงามมากครับ วนอยู่รอบๆผมวนอยู่รอบๆผม สวยงาม ดูเพื่อนกันดีกว่านะครับ ภูมิเทพซะด้วยอ่ะ ท่อเกิดแล้ว
ไง
เรียบร้อย หรือว่าเราจะรอดหนึ่งถ้ากับชนะเลยนะ ตัวแทนหมู่บ้าน
เออ กดดันนะนี่ มาแล้วอ่ะ
ได้อยู่รอดอยู่รอดอยู่ โอ้ไม่รอดว่ะ
โหนิดเดียว เซนเซอร์เซนเซอร์
โอ้โหอะไรนะโมลีอะไรน่ะมีแต่ไม้
โอ้โหอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย ฟิว
เซนเซอร์เข้าประตูไปเลย